โยมไม่ต้องตกใจพุทธังสรณังคัจฉามิปล่อยให้ร่างกายมัน นี่ไป แต่จิตโยมไม่ต้องเศร้าหมอง พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ เอาเราสวดอย่างเงี้ยหรือไม่เป็นอะไรอยู่ในบ้าน กัมมันตภาพรังสีรังเสืออะไรไม่ต้องไปกลัวมัน พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณสวดไปขอตั้งที่ไปขอไอ้นมาแนะนำให้ญาติโยมไหว้พระสวดมนต์ทุกค่ำอย่าขาดและตั้งแต่นี้ไปเดี๋ยวโยมโดยคอยดูเด้อ แผ่นดินจะไหว ทั้งดินทั้งน้ำทั้งลมทั้งไฟไม่ปกติ ไม่ปกติแน่นอนเดี๋ยวนี้มันเป็นสัญญาณแล้วดีนมาว่า หลังสงกรานต์ยังไม่ทันถึงอิหร่านซัดอิสราเอลแล้ววันนี้ อะไรจะเกิดขึ้นต่อไปก็ไม่รู้ดูหนังต่อไป เราเป็นชาวพุทธดูต่อไปไหว้พระสวดมนต์ของเราไปอะไรจะเกิดขึ้นไม่ต้องใส่ใจอะไรจะเกิดปล่อยมันเกิด ใจเราสบายใจเราร่มเย็น มันทำบุญใส่บาตรสร้างกุศลของเราใกล้วัดไหนไปที่นั่นอยู่บ้านทำบ้านให้เป็นวัด โยมทำอย่างนี้ แล้วก็มาที่นี่วันนี้ ได้มาถวายภัตตาหารถวาย ใส่บาตรแล้วเนี่ยนี่คือบุญกุศล เรามีทุนแล้ว ขอให้ญาติโยมนึกถึงบุญนี่เหมือนคุณโยมวรวัฒน์ ที่มาวันนั้นได้เห็นพระเจดีย์พระธาตุใครอยากจะเห็นแก้ว รัศมีพระธาตุก็ไปดูได้ตอนนี้แหละไปนั่งเดินเลียบเลียบเลียบดูที่ยอดพระธาตุ รัศมีเป็นสี น้ำเงินสีฟ้าสี ขาวสีเหลืองสีชมพู สีแดงสีเหลืองอลามเนี่ยโยมถ่ายไปเลยถ่ายทุกสีก็ได้ ถ่ายไว้เป็นนิมิตจำไว้เป็นนิมิตนั่นแหละ มหากุศลจะเกิดว่าโอ้ปีติมันเกิดโยม มันเห็นแล้วไม่เห็นบางวันไม่เห็นนะบางวันก็เห็นบางวันก็ไม่เห็นแล้วแต่บุญคนเหมือนกันแหละ โยมไปอธิษฐานเอาอย่างโยมวรวัฒน์ทำนั่นแหละ นี่คือสิ่งที่ญาติโยมได้ทำแล้วคุณที่เราได้ทำนี่แหละเมื่อเช้าได้พูดถึงโทษ คุณที่เรามีศีล <coughs> ไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติกรรมฐานใส่บาตรภาวนาของเราไปทำไปเรื่อยๆจิตเราจะสงบ จิตเราเนี่ยถ้ามันแข็งกระด้างมันไม่ดีหรอก ไม่ดี คนโกรธเนี่ย อาตมาท้านี่ เวลามันโกรธสุดๆนะอย่างสมมติผัวกับเมีย มันทะเลาะกันในบ้านนะ ถ้าเป็นพระเนี่ยเอาซองผ้าป่าสมมตินะสมมติว่าโยมจะเอาซองผ้าป่าไปแจกให้นะ เชิญทำบุญเนี่ยนะอาตมาว่าพระปลิวออกบ้านแน่นอน เพราะว่า คนโกรธมันจะทำบุญได้ยังไงใช่ไหม มันโมโหอ่ะ โอ้ยไม่ ปังเบ้งดีไม่ดีก็จะโดนพานเอาหัวล่างข้างแตก เห็นไหมโยม เพราะฉะนั้น <coughs> คนโกรธเนี่ย ทำบุญยาก ตรงกันข้ามนั้นเป็นโทษไม่รู้ และเผาใจตัวเองด้วย คนเวลามันโกรธมันเผาตัวเอง แต่ที่นี่มันสร้างบุญอย่างเงี้ย เด็กนี่มันถูกฝึกว่า มาปล่อยปลาอย่างเงี้ย ตามพ่อตามแม่แล้วจิตมีเมตตาแล้ว ญาติโยมได้มาเห็นโอ้ทุกครั้งเนี่ยได้ปลามาตัวหนึ่งเอาขึ้นเขียงสันมีดซัดเปี้ยเข้าให้แล้วเรียบร้อยเด็ดสมอเล่ เดี๋ยวลงอยู่ในหม้อแกงโน่นเห็นไหม ตอนนี้เราโอ้ยกลับไปบ้านเนี่ยจะคิดแล้วคิดอีกอาตมาว่าเท่านั้นไม่ต้องคิดแล้วไม่ต้องซื้อปลาเป็นมาเอาซื้ออาหารที่มันสำเร็จรูปนั่นก็ได้ ไม่ต้องไปฆ่าเขา เอาเว้นจากบาปแล้วเราอย่างเงี้ย ทำกินมังสวิรัติได้ดูครูบาศรีวิชัยนะ ครูบาศรีวิชัยนี่ พ่อท่านเป็นคนบ้าน สันป่ายางเป็นปู่ของหลวงพ่ออาตมานี่แหละ บ้านอยู่หน้าวัด ตอนครูบาศรีวิชัยเกิด เขาเรียกว่าไอ้ฟ้าร้องวันเกิดฟ้าร้องทุ่ม ฟ้าร้องฟ้าคางฝนตก เลยได้ชื่อว่าไอ้ฟ้าร้อง พ่อควายเลยได้ใช้ชื่อว่าไอ้ฟ้าร้อง ตั้งแต่โตมานี่ปลานี่ไม่เคยพ่อควายไปกลางทุ่งกลางนา ไปจับปลามา เอามาขังไว้ในโอ่ง อินเฟือนหรือ พ่อ ครูบาศรีวิชัยมาเห็น ลักเอาปลาพ่อไปปล่อยเลยปล่อยหนองปล่อยน้ำไปเลย เห็นไหม ครูบาไม่กินมังสวิรัติไม่กินเนื้อกินมังสวิรัติมาตลอด นี่ก็เพราะท่านได้เป็นผู้สั่งสมบุญมาท่านจะเป็นพระพุทธเจ้าพันปรารถนา พุทธภูมิเป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไป เนี่ยคนเราจะต้องสร้างบารมี ไอ้ความชั่วเราไม่ต้องไปสร้าง <coughs> ไม่มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์ ถ้าเรารู้จักพอเนี่ย <coughs> เรื่อง ชีวิตที่เราอยู่ในโลกเนี่ย มันสู้ความดีไม่ได้ไอ้เรื่องกินกามเกียรติโอ้ไม่มีประโยชน์ไม่มีสาระอะไรนั่นโยม มันแค่นั้นแหละพอเราอย่างสมมติคนรวยเนี่ย รวยแล้วไม่ใช้เงินไม่มีประโยชน์หรอกโยม อย่างท่านอนาถาท่านรวยท่านสร้างวัด ถ้าขุดน้ำบ่อก่อศาลา สร้างวัดสร้างวา โยมว่าทรัพย์ที่ฝังไว้ในบ้านกับทรัพย์ที่ฝังไว้ที่วัด อะไรมันจะเหลือเยอะกว่ากัน คนทำฝังทรัพย์ไว้ที่บ้านนะ ทำบ้านอย่างกราชวังนี่ โอ้ยลูกศิษย์หลายคนนะทำบ้านใหญ่โตล้านหมดเป็นร้อยล้านนู่น มีห้องซาวน่ามีห้อง theater home ดูดี home ดูโอ ดูทีวีโอ้ย exercise มีหมดเครื่องทุกอย่างในบ้าน สระน้ำว่ายโอ้มีหมดฟังเพลงสนุกสนานเหมือนสวรรค์ สร้างบ้านใหญ่โตโอฬาร ไม่นานถูกยึดแล้วโยม ไม่มีเงินดูแลถึงไม่มีดูแลปลวกขึ้นกัดขึ้นกิน หมดโลกเลยโยม ดูแลยาก แต่ทรัพย์ที่ฝากไว้ในวัดเนี่ย เราตายนะ เราตายเนี่ย สมมตินายกบริจาคสร้างเสาศาลาต้นนี้ ชื่อติดอยู่นี่ ศาลาหลังนี้ไม่พังไม่รื้อเมื่อใด บุญของโยมก็อยู่ตราบนั้น หน้าบันนี่ชื่อนายกเนี่ยขอติดไว้ บุญนี่ไม่มีหาย แล้ววัดมันคือวัดใครจะเอาไปก็ไม่ได้ นี่ไงสมบัติในวัดพระเจดีย์เนี่ย โยมที่พม่านะพระธาตุเจ้าชเวดากองนี่นะจะบอกให้ อาตมานี่ไปพม่ามาเป็นว่าเล่นสมัยก่อนองยีก็ลูกศิษย์อยู่ติดบ้านองยีลูกศิษย์นี่นะ ห้องเขาเนี่ย เป็นกระจกโยมอยู่คอนโดชั้นที่21โอ้มันไปซื้อไว้ มันเอาไว้ดูพระธาตุชเวดากองตอนกลางคืน เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยเขาส่องไฟ งดงามมากแต่มาไปที่บ้านโอ้โหถึงว่าเถอะ ทำไมองยีมาที่วัดสันพยางหลวงก็ดีมันมานอนวัดนี้ ไปวัดพระธาตุไปนั่งสวดมนต์นี่นะตั้งแต่เช้า แล้วก็กลับมาบ่ายมาเที่ยงเนี่ยเดินจากวัดพระธาตุมากินข้าวที่วัดแล้วกลับไปสวดอีกบ่ายโมงไปอีกเหมือนกันนักเรียนโยม เย็นโน่นกลับเข้าวัดมา โอ้โห ศรัทธาเขาศรัทธาแท้เนี่ย บ้านเขานี่พอกลางคืนนี่นะเขาไม่ต้องมีอะไร นิมิตนึกถึง พระธาตุเจ้าชเวดากองเจดีย์ทองเนี่ย คนพม่าเนี่ยองยีเล่าให้ฟัง จนที่สุดในชีวิต ขอให้ในชีวิตตลอดชีวิต ได้ทองสักสลึงหนึ่งร่วมบริจาคติดพระธาตุ เจ้าชเวดากองก็เป็นมหากุศลแล้วดูสิ เพราะนั่นคนพม่าเขาทำบุญก่อนตาย เขาไม่ห่วงชีวิตภายหลังความตาย เพราะว่าชีวิตภายหลังความตายนั้นเขาไม่เชื่อ ใครจะทำบุญให้อย่างสมมติ โยมเนี่ยรักพ่อรักแม่ อาตมาขอบอกเลย มาทำบุญกับอาตมาเนี่ย ถ้าพ่อแม่โยมนะเป็นเปรตอยู่นะภพภูมิเดียวเท่านั้นที่จะได้ นอกนั้นถ้าสมมติไปเกิดอยู่ในอเวจีก็หมดบุญช่วยไม่ได้เพราะทำบาปหนักเกินไป ฆ่าพ่อฆ่าแม่ปิตุฆาตอรหันตฆาตโลหิตุปปาตบาทยุยงไปสงแตกกัน นี่ไม่ถึงแล้วไปเกิดเป็นเทวดาเทวดารู้ก็ไม่ได้กิน ไม่ได้มากินข้าวเป็นคำๆอย่างพวกเรากินนี่หรอก เพราะว่าชีวิตภายหลังภายตายเนี่ยเรามาเกิดในโลกเนี่ยเรามีพ่อมีแม่นะ เรามีพ่อมีแม่ พ่ออยู่กับแม่เกิดเรามา แต่ถ้าเวลาเราตายไปเนี่ย ปุ๊บเนี่ย บุญกุศลโยมนึกถึงบุญที่นี่เหมือนคุณวรวัฒน์ที่ว่ามาวันนั้น โยมนึกถึงบุญที่โยมมาถวายพระไตรจีวร จำภาพพระไตรจีวรได้ชัดเจนจำพระพุทธรูปได้ชัดเจนจำอาหารที่โยมได้ทำได้ถวายวันนี้ได้ชัดเจนถวายทองคำถวายอะไรก็ได้ โยมได้ทำเสาวิหารอะไรต่างๆโยมจำได้หมดแล้ว ระลึกได้ในบุญนั้น มันเกิดผุดขึ้น